นี่ค่ะตะไคร้ใบมะกรูด
อ้าวมื้อนี้ กับข้าวพนักงานนะครับ อ่อมไก่ใส่ผักกาดกระจ้อนหรือผักกาดซ้อมเออ แต่ว่าทางอื่นจะเอื้อนยังไงว่าจักแต่ผมเอื้อนแบบนี้แหละ ผักกาดกระจ้อนหรือผักกาดนี่ยังก็ผักกาด
ซอมดอก
ผักกาดซ้อมดอกนี่ครับนี่นี่ล้างเรียบร้อยแล้ว
ใส่เกลือลงไป
อ้าวใส่เกลือลงไปสองซ้อน เครื่องก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดปั้น แล้วก็พริกพริกแห้ง
หอมแดง
แล้วก็หอมแดง ขั่วมันหอมมันขึ้นกินก่อน นี่ผู้ช่วยทำนะครับวันนี้ พนักงาน หยุดไปสองคนนะครับวันนี้ที่หยุดเพราะอะไรรู้ไหม บุหรี่ไฟฟ้าครับ ตำรวจไล่มาหอดล้านเลยแหกด้านพร้อมรถกระแตง โดนหิวปีกไปสองสองบัก แต่มือเศร้านี่ตั้งแต่ผมม้วนตื่นพุ่น
อ่าใส่ปลาร้าลงไปคั่วเลยจ้า
อ้าวแล้วจากนั้นก็ใส่ปลาร้าเลยขัว ขัวให้หอม
อ่า
อ่าใส่ไปประมาณห้าร้อยซีซีนะครับหนึ่งเสียเพราะว่าเสียผมนี่มันห้าร้อยซีซี ขัวให้ไก่สุก
ให้นัวปลาแดก
เอาเติมน้ำครับ อ่าไก่สุกแล้วก็เติมน้ำ เอาร้อยน้ำเดือด
ใส่ข้าวคั่วไปเลยจ้ะให้มันแบบเหนียว เพื่อความหอม
เอาใส่ข้าวคั่วลงไป
ออม
เอาน้ำเดือดแล้วไก่สุกแล้วเอาผักลงเลยครับแต่ยังค่อยเอาเพิ่มอีกอ่า เพราะมันเต็มหม้อ
ก็เยอะแล้วนะ
อ่า อ่าคนในผักยุบ หลังจากผักยุบแล้วก็สิปรุงแล้วครับบัดนี้ อ่ารอให้ผักยุบนิดนึง
ใส่ผงชูรส
อ่าอันดับแรกพอยีสู้ก่อน ประมาณสองร้อยกรัม ดี รสดีไก่นะครับตัวนี้ อ่าใส่ลงไปเท่ากันกับผงชูรส อ่าใส่น้ำปลาลงไป อ้าวชิมดู ขาดยัง
เติมปลาร้าอีกนิด
อ้าวเพิ่มปลาร้านะครับ แม่อ่า แต่ยากแง่ที่มัน เตรียมของนี่แหละเพราะว่ามันจำนวนหลาย ต้องมาล้างผักเด็ดผักหั่นไก่เพิ่มกลิ่นหอมหรือเขาที่ใส่เป็นผักชีลาวก็ได้นะครับอันใดอันหนึ่งใส่ทั้งสองก็ได้บ่เป็นหยัง อ่ากินจะได้หอม อ่ะนี่แหละครับเรียบร้อยแล้วนี่ กับข้าวพนักงานรอบเช้า เอ่อ เสร็จเรียบร้อยตักขึ้นมาเบิ่งดู ผู้ช่วย นี่ให้มันน่ากินแบบนี้ครับผม โอเคครับขอจบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ